ไม่ถือตัวแต่ถือแก้วเป็นกันเองน่ารักสุดๆ น้ำรพีภัทรพระเอกบ้านนา ที่เคยสร้างตำนานยกแก้วจนขึ้นเทรนด์จนเป็นไวรัล
พวกเรามันคนรักเมา เอาเวลาไปรักใคร
กับบทบาทชีวิตนอกจอที่น้ำใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติ แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ได้เห็นภาพแบบนี้แล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาคนนี้เคยเป็นพระเอกแห่งวิกหมอชิตวัย สามสิบเก้า ปีที่เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มหล่อมากความสามารถ ซึ่งก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการได้รับตำแหน่งดัชชี่บอยปี สองพันหนึ่ง ในมุมการแสดงที่ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ครองใจคนดูได้ทุกเรื่อง แม้ว่าจะอยู่ในวงการมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ตาม ด้วยความเป็นกันเองน่ารักกับแฟนคลับทำให้มีแฟนๆติดตามอย่างเหนียวแน่นเสมอมา
ขอโทษนะครับ แล้วผู้ชายที่ไหนอ่ะมาว่าผู้หญิงก็ฉอดฉอด ไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลย
ปัจจุบันน้ำเป็นเจ้าของรพีภัทรฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงไก่ชน มีคฤหาสน์หลังใหญ่อยู่ที่นครนายก ซึ่งเราจะได้เห็นเหล่าทีมงานหรือยูทูบเบอร์ดังหลายช่อง เข้าไปสัมผัสบรรยากาศในฟาร์มของน้ำอยู่บ่อยครั้ง อย่างช็อตที่พระเอกหนุ่มเพื่อนรักอย่างซีศิวัฒน์มาหาน้ำก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ได้เห็นเพื่อนรักเพื่อนร้ายเขาหยอกกัน ก็ทำเอาแฟนคลับกลั้นขำไม่ไหวเลยทีเดียว นี่สินะที่เขาเรียกว่าความสุขมันอยู่รอบตัวเราจริงๆ น้ำทำให้ได้รู้จักสิ่งพวกนี้จริงๆค่ะ
อยากรู้ว่าเย็นไม่เย็นก็ลงไปสิ ลงไปสิ
ด้านชีวิตรักก็นับได้ว่าน้ำนั้นโชคดีมากที่ได้ภรรยาสาวสวยอย่างมินตาชนิสา และมีโซ่ทองของใจทั้งสามคนอย่างน้องโอเชียนน้องมาลินและน้องอาโป มาลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกันอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้ได้เห็นโมเมนต์บ้านนี้แล้ว ก็รู้สึกอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ และที่เห็นได้ชัดก็คงจะเป็นการที่น้ำเลี้ยงเด็กๆทั้งสามคนได้ดีมาก สอนทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเอง พี่ช่วยเลี้ยงน้อง ส่วนน้องๆก็ไปเลี้ยงไก่ในฟาร์มอีกที บอกเลยว่าน่ารักมากค่ะ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่ง
ด้านพี่ป้านาอาแซวนี่หนูให้ข้าวไก่หรือหนูไล่ไก่กันแน่เนี่ยลูกน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ ยิ่งได้เห็นก็ยิ่งต้องบอกเลยว่าน้ำกลายเป็นไอดอลของใครหลายๆคนในเรื่องการทำงานการใช้ชีวิต ที่เริ่มต้นจากความสบายใจและความชอบส่วนตัวของเขา เพราะล่าสุดความสบายใจของหนุ่มคนนี้ ก็คงเป็นน้ำสีเหลืองเย็นๆที่มีฟองไปแล้วล่ะค่ะ เพราะเห็นเมื่อไหร่เขาก็จะมีแก้วติดมืออยู่เสมอ เมื่อมีงานให้จอยก็กลายเป็น character ของเขาไปแล้ว
Go
ซึ่งมันทำให้ทุกคนอยากติดตามชีวิตติดมันของหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้จริงๆ จนอยากจะสร้าง account ให้ ด้านน้ำก็บอกแฟนคลับว่าไม่ต้อง เพราะเมียทำให้หมดแล้วค่ะ
เมียสมัครให้เขามี password ของเขา สมัคร Facebook ไอ จี TikTok เขาอยากช่วยผัวนะบ้าไม่ลงอะไรไปแล้วก็แล้วแต่แต่แล้วแต่ คือเขาเองอะสุดท้ายจำไม่ได้นะ